เป็นภาพนะครับมาขอความช่วยเหลือครับเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าไปขโมยนาฬิกานะครับจากร้านไปผู้หญิงคนนี้รูปร่างอ้วน ผิวสองสีนะครับสูงประมาณ 150 เซนติเมตรนะครับคุณรุ่งฤดีเนี่ยนะครับเขาก็นำภาพมาแชร์เพื่อที่จะให้คนได้ตามหา แล้วก็ช่วยกันถ้าใครที่เห็นผู้หญิงคนนี้ก็ให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสนะครับเพราะว่าได้ขโมยนาฬิกาไปจากร้านนะครับมูลค่ารวมๆแล้วกว่า 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะติดต่อคุณรุ่งฤดีอยู่นะครับเพื่อที่จะให้มาเล่าเหตุการณ์รายละเอียดแล้วก็ช่วยกันตามหาหญิงคนนี้นะครับที่เข้ามาที่ร้านและขโมยนาฬิกาเรือนนี้ไปนะครับเข้าใจว่าน่าจะขโมยไปหลายเรือนเลยทีเดียวเพราะว่าจากที่พูดคุยกันในช่วงแรกที่ผมโทรไปสอบถามเนี่ยบอกว่ามูลค่าความเสียหายนั้นเกือบ 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่ก็หลายๆคนตอนนี้ก็ช่วยกันแชร์อย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่รุ่งฤดีกันนะครับผู้เสียหายที่ถูกโจรรายนี้ขโมยนาฬิกาไปครับสวัสดีครับคุณรุ่งฤดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าร้านพี่รุ่งฤดีอยู่ที่ไหนและเหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันพฤหัสนะคะช่วงประมาณวันที่20นะคะ
ครับ
ประมาณ
ฮะ
4 โมงเย็นค่ะ ก็คือเปิดร้านนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับร้านนาฬิกาของพี่รุ่งฤดีอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่รามคำแหง110ค่ะ
ซอยรามคำแหง110ครับเอ๊ะแล้ว
ค่ะ
โจรรายนี้หรือว่าผู้หญิงคนนี้เขาเข้ามาทำทียังไงครับเขาถึงได้นาฬิกาไปมูลค่าค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็คือเข้ามาตอนแรกเนี่ยเหมือนเขาทำการบ้านมาก่อนนะคะคือรู้จักชื่อเรารู้จักการใช้ชีวิตของเรา
ครับ ฮะ
เข้ามาก็คือเรียกชื่อเราเลย
ครับ
ทำเป็นว่ารู้จักกับเรามานานแล้วอะไรเงี้ยเคยมาดูร้านเราแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ สร้างความคุ้นเคย
อืมฮะ
แล้วก็ขอดูคือตอนแรกเขาอาจจะยังไม่ทราบว่าตัวไหนอะไรยังไง ก็คือขอถามนาฬิกาหลายๆตัวหลายๆราคา
ครับ
จนมาเจอตัวที่แพงสุดนะคะเขาขอใส่
อ๋อครับ
ทีนี้พอขอใส่เนี่ยเขาใช้เวลาอยู่ในร้านประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ครับ
เขาสร้างความสับสนนะคะ คือซื้อตัวนู้นซื้อตัวนี้แล้วก็คือควักบัตรเครดิตออกมาว่า
อืม
จะขอรูดการ์ดส่วนหนึ่ง แล้วก็จะขอจ่ายเงินสดส่วนหนึ่ง
ครับ
พอเราตกลงซื้อขายกันตอนแรกซื้อขายกันที่ตัวเดียว ก็บอกว่าจะรูดการ์ดแต่ทีนี้เหมือนกับ นาฬิกามันไม่ได้อยู่กับเขาได้ตลอดเวลา คือตอนนั้นพอมันซื้อตัวเดียวเราค่อนข้างมีสติมากกว่า
ครับ
ทีนี้พอเขาเห็นโอกาสว่ามันน่าจะทำได้หรือไม่ได้แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะเขาก็พยายามหยิบใส่หยิบออกหยิบใส่หยิบออกข้อมือตลอดเวลาเหมือนสร้างความสับสนให้เราว่านาฬิกาอยู่กับเขาหรืออยู่กับเรา
อืม ครับ
แล้วก็ให้เราออกบิลให้เราต่อข้อคือมีการยุ่งวุ่นวายอะค่ะ
ฮะ
แล้วก็ทีนี้ก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอออกไปกดตังค์สดส่วนหนึ่งแล้วขอรูดการ์ดส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่รอบแรกอะนาฬิกาไม่ได้ติดข้อมือเขาไป
ฮะ
นาฬิกายังอยู่กับเราพี่ก็ทำการเช็ค นาฬิกาทั้งหมดเพื่อจะออกมารับประกันให้ลูกค้า
ครับ
เขาหายออกไปน่าจะสักประมาณ20 นาที
อืม
เขากลับเข้ามาก็มาบอกอีกว่าจะขอจ่ายเงินสดเยอะขึ้น
ครับ
จะขอรูดการ์ดน้อยลงแล้วจะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ครับ
จะซื้อให้เป็นของขวัญให้แฟนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้พอซื้อสองตัวมันก็จะค่อนข้างต้องเช็คของค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วเสร็จเขาก็หยิบใส่คือตอนแรกเราเช็คตัวที่เขาเอาไปแล้วนะคะเช็คใส่กล่องใส่อะไรหมดแล้วว่าโอเคตัวนี้ซื้อขายที่เท่าไหร่
ครับ
เสร็จแล้วเหมือนเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อนาฬิกาแพงเขาขอลองใส่ทิ้งได้ไหมเขาแบบเหมือนเขาทำไปว่าเขาตื่นเต้นว่านาฬิกาสวยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเขาหยิบไปใส่ปุ๊บเนี่ยพี่ก็โอเคหยิบใส่เสร็จพี่ก็ทำอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันเร็วขึ้นก็คือเช็คนาฬิกาอีกตัวที่ตกลงซื้อขายเป็นนาฬิกาไซส์ผู้ชาย
ครับ
ทีนี้พอ เหมือนเราวุ่นวายปุ๊บเขาก็คุยโทรศัพท์คือเขาจะคุยโทรศัพท์ตลอดแล้วคุยกับเราด้วยคุยโทรศัพท์ด้วยอะไรเงี้ยคือสร้างความสับสนแล้วก็พยายามทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆหยิบใส่หยิบออกหยิบใส่หยิบออก
ครับ อืม อืม
จนครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเขาขอเอาไปกดตังค์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
เพื่อจะได้จบสักทีอะไรเงี้ยประมาณว่าเขาบอกว่ามันก็นานแล้วเดี๋ยวเขาขอกดตังค์แล้วเดี๋ยวมาจ่ายเคลียร์ทีเดียวเลยพี่เล็กออกบิลให้เขาหน่อยนะอะไรเขาจะได้ไปเบิกไปอะไรของเขาประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
เสร็จเขาใส่ในข้อมือแล้วพี่ก็เขาคุยโทรศัพท์แล้วอยู่เขาก็คือเดินออกไปจนตอนนั้นเราคิดว่าในโทรศัพท์คิดว่านาฬิกาเราเก็บแล้วไง
อ๋อคือใช้เวลานานก็เลยทำให้เราเกิดความสับสนแต่ตอนที่สุดท้ายเนี่ยคือนาฬิกาอยู่ด้วยก็เลยออกไปอีกทีนี้คือไปจริงนาฬิกาติดไปด้วยแล้วเราก็คิดว่ายังอยู่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้บัตรเครดิตเนี่ยคือตอนนั้นพี่ก็ยังพอยังไม่รู้ตัวทีเดียวนะคะพอพี่รู้ตัวปุ๊บพี่ก็เห็นบัตรเครดิตมันอยู่บนตู้นาฬิกาพี่อยู่พี่ก็เลยหยิบมารูดซึ่งก่อนหน้านี้เขาพยายามโทรหาสามีเขา
อ้อ ครับ
บอกว่าให้เพิ่มวงเงินให้อะไรต่ออะไรคือแบบบอกว่าให้เพิ่มวงเงินฉุกเฉินให้อะไรประมาณเนี้ยคือเขาคุยในโทรศัพท์ให้เรารับรู้ว่าเขาเพิ่มแล้วอีก10
อืม
นาทีรูดได้ เขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยสามีเขาเนี่ยเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลใกล้ๆกับห้างเรา
ครับ อืม
ซึ่งห้างเราจะมีโรงพยาบาลติดกับห้างเราอยู่
แต่สิ่งที่เขาทำนี่ก็คืออุบายตอนนั้นคุณรุ่งฤดีเอะใจไหมครับตอนที่เขาบอกว่าจะเพิ่มวงเงินเครดิตโทรไปหาสามี
ก็ไม่นะคะเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วเพราะบางทีมูลค่าของของมันค่อนข้างเยอะบางทีต้องขอเพิ่มวงเงินกันตรงนั้นเลย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะก็พอเพิ่มวงเงินเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าปกติก็จะมีลักษณะอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ขอเพิ่มวงเงินแล้วก็รอ10 นาทีแล้วก็อะไรเงี้ยค่ะแล้วบัตรเครดิตมันก็ใหม่เขาบอกว่าพอดีเขาเพิ่งทำบัตรเครดิตมา
ครับ
ยังรูดน้อยอะไรเงี้ยคือต้องเพิ่มวงเงินนิดนึงนะพี่เล็กอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็บอกโอเคได้เราก็รอได้ก็รอ10 นาทีเสร็จก็คือพอช่วงที่เขาออกไปแล้วเนี่ยพอพี่เห็นบัตรเครดิตอยู่บนโต๊ะเนี่ยพี่ก็เลยเอาหยิบมารูดเลย
ครับ
เพราะว่าเงินในการรูดเนี่ยพอเขาซื้อสองตัวใช่ไหมคะนาฬิกาที่เขาเอาของพี่ออกไปเนี่ยประมาณ200,000
อืม
กว่าเกือบ300,000
รูดผ่านไหมครับ
รูดไม่ผ่านค่ะพอรูดปุ๊บมันเด้งเลยว่าให้ติดต่อธนาคารแล้วธนาคารก็โทรเข้ามาว่าบัตรใบเนี้ยมีปัญหานะคะโดนอายัดไว้เจ้าของแจ้งอายัดไว้
อืม
พี่ก็ทราบแล้วว่าพี่โดนแน่นอน
อืม โดนแน่นอนแล้วบัตรนี้ใช่ของเขาหรือเปล่าครับ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะเจ้าของเขาอายัดไว้เป็นของแบงก์กรุงศรีค่ะ
อ้อ แสดงว่าก็เอามาจัดฉากหลอกเราหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
ครับหลังจากที่เกิดเหตุแล้วครับคุณรุ่งฤดีได้แจ้งความแล้วหรือยังครับ
แจ้งแล้วค่ะ
ครับ
แจ้งในวันนั้นเลย
ภาพที่เราเห็นอยู่ที่อันนี้จากกล้องวงจรปิดของทางร้านถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะจากพอค่ะ
ค่อนข้างที่จะเห็นหน้าชัดเจนไหมครับในร้าน
ชัดเจนค่ะ
ครับตอนนี้แจ้งหลังจากที่แจ้งความ20วันนี้ก็วันที่24แล้วเป็นยังไงบ้างครับคือมีความคืบหน้าบ้างแล้วหรือยัง
ค่ะ ก็คือก็ทำตามขั้นตอนของทางกฎหมายนะคะเจ้าหน้าที่ก็เรียกสอบปากคำอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับพี่รุ่งฤดีขายนาฬิกามาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมหรือว่าเจอในลักษณะคล้ายๆแบบนี้บ้างไหม
เคยเจอคือขายมานานมากแล้วนะคะคือเคยเจอแต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่เขาจะเอาไปได้หรือไม่ก็มีแบบพวกมิจฉาชีพเอาของเก๊มาขายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ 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 อืมครับแต่ประเมินดูจากคนนี้แล้วนี่เป็นมืออาชีพไหมครับ
อาชีพแน่นอน
เพราะว่าวางแผนมาอย่างดีเลย
ใช่แล้วก็มาดูทางหนีทีไล่แล้วเพราะว่าคนในละแวกนั้นเขาบอกแล้วว่าเขามีการมาเดินดูทางหนีไฟทางอะไรต่ออะไรหมดแล้วก่อนหน้านี้
อ๋อครับแสดงว่ามาก่อนแล้วแต่ว่าพี่รุ่งฤดีไม่ได้สังเกตว่าเขามาที่ร้านเรา
เขาก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้เข้าที่ร้านแต่เขาเคยมาอาจจะมานานเป็นปีแล้วแล้วเขาอาจจะไม่สบโอกาสหรืออะไรพี่ไม่แน่ใจนะคะแต่ช่วงประมาณภายในอาทิตย์ที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามีการมาเดินสำรวจหมดแล้ว
ครับ ครับในละแวกใกล้เคียงกันมีร้านอื่นๆเคยโดนแบบนี้ไหมครับ
คือเคยโดนแต่อาจจะไม่ใช่ลักษณะที่เป็นมืออาชีพลักษณะมากมายขนาดนี้อาจจะเป็นประเภทแบบว่า เจ้าของร้านลืมโน้ตบุ๊กหรือลืม iPad วางไว้แล้วก็หยิบกันไปอาจจะไม่ได้มีการหลอกล่อมากคือพูดคุยกันขนาดนี้คือหมายถึงว่าเห็นแล้วหยิบเลยประมาณนี้
อืม ครับสิ่งที่กรณีที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราคิดว่าเราคาดไม่ถึงจริงๆแล้วก็ควรที่จะเป็นบทเรียนให้กับร้านอื่นๆหรือว่าใครที่เปิดกิจการขายไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเครื่องเพชรเครื่องพลอยอะไรต่างๆเหล่านี้นี่พี่รุ่งฤดีจะเตือนยังไงบ้างครับ
คือต้องระวังตัวนะคะการอยู่หน้าต่อหน้าลูกค้าต้องมีสติตลอด
ครับ ครับ
ค่อนข้างต้องมีสติยิ่งถ้าเราขายของที่มูลค่าแพงเนี่ยนะคะต้องการระวังตัวต้องค่อนข้างมาก
ครับ
การเดินไปไหนมาไหนหรือว่าการที่ใครจะมามองหน้าร้านสอบถามข้างร้านอะไรเงี้ยค่ะต้องค่อนข้างระวังตัวค่อนข้างมากมีสตินะคะ
แม้ว่าจะมีกล้องวงจรปิดนะครับแต่เราก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้ว ใช่ ใช่เพราะว่าโจรเขาก็รู้ว่าร้านเรามีระบบค่ะเขาก็ไม่
ครับ ครับ
ได้คิดว่าน่ากลัวขนาดไหนเขาก็เห็นว่าเรามีเขาก็พูดอยู่
ครับถ้าใครที่เห็นผู้หญิงลักษณะคล้ายๆแบบนี้แจ้งได้ที่ไหนครับที่พี่รุ่งฤดีโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะได้เลยตลอดเวลาค่ะ
ครับ พี่รุ่งฤดีฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ลักษณะของรูปพรรณอันนี้ก็ดูกันนะครับว่าเป็นผู้หญิงผิวสองสีลักษณะสูงประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่รุ่งฤดีครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ150นะคะค่อนข้างอ้วนค่ะ
ครับฝากเบอร์ฮะสามารถให้เบอร์โทรไว้หน้าไมค์ได้เลยไหมครับ
แล้วก็ ค่ะเดิน ค่อนข้างอุ่นอ้าย
ครับ
ค่ะติดต่อที่รุ่งฤดีได้เลยนะคะที่เบอร์089นะคะ
ครับ
114 8191 แล้วก็เบอร์081นะคะ257 5517แล้วก็086ค่ะ
ครับ ครับ ครับยังไง
344 1415
ครับพี่รุ่งฤดีครับยังไงเดี๋ยวจะส่งทีมข่าวลงไปเพื่อที่จะไปดูที่เกิดเหตุด้วยแล้วก็จะช่วยกันเผยแพร่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่รุ่งฤดีครับช่วงนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับที่มาเตือนภัยกันสำหรับ
ได้ค่ะได้ ค่ะ